จิตใจมันจะผาดโผนโจรทะยาน เหมือนม้าแข่งก็ไปเถอะ กิเลสนี่จะหนาแน่นขนาดไหนก็ตามเถอะ สติเป็นธรรมนบใหญ่ก้านกิเลสทั้งหลายได้ ไม่ <coughs> ล้นสติไปได้เลยสติ เป็นกำแพงอันหนาแน่นกั้นกิเลสประเภทต่างๆไว้ได้เป็นอย่างดี ขออย่าให้เผลอ เรื่อง <coughs> เผลอนั่นคือเรื่องของกิเลส มันเคยออกตลอดเวลาท่านว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา คืออวิชชานี่แหละหนุนให้เกิดสังขารขึ้นมา อวิชชาก็คือตัวสมุทัยกิเลสอันใหญ่หลวง สังขาราคือหนุนให้เป็นสังขารขึ้นมาสังขารก็กลายเป็นสมุทัย นี่หนุนอยากคิดอยากปรุงอยากแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุดไม่ถอย เพราะกิเลสเพราะอวิชชา ดันออกมาดันออกมา ความคิดความปรุงจึงเป็นทางเดินอันโล่ง <coughs> ของ <coughs> กิเลสอวิชชา สังขาร นี้จิตใจเราเรื่องความภาคเพียรก็ไม่มีทางที่จะออกได้เป็นทางโล่งของกิเลสทั้งวันทั้งคืนคิดปรุงอะไรมีแต่เรื่องกิเลสทั้งหมด นี่ละที่ผู้ประกอบความภาคเพียรต้านทานความ คิดความปรุงนี้ไว้ไม่ได้ เหตุใดที่นี่ <coughs> เราจะต้านทานความคิดปรุงนี้ได้ ต้องตั้งอกตั้งใจตั้งสติให้ดี ขอให้สติอยู่กับตัวเถอะคิดความอยากคิดอยากปรุงมันจะ <coughs> เป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลมาก็ตามเหนือสติไปไม่ได้สติไม่เผลอเสียอย่างเดียว มันจะผลักดันออกมา <coughs> เท่าใดเท่าไหร่ก็เพียงผลักดันออกไปไม่ได้ ถ้าความคิดความปรุงนี้ออกไปเมื่อไหร่ก็เรียกว่าไปกว้านเอา ฟืนเอาไฟกลับมาเผาไหม้ตัวเองแล้วออกเรื่อยกว้านเข้ามาเรื่อยเผาไหม้เรื่อยๆอย่างนี้ตลอดไป เรื่องของกิเลสอวิชชาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการกั้นกลางเรื่องอวิชชากิเลสอวิชชานี้ ต้องอาศัยสติเป็นสำคัญ <coughs> มันอยากคิดอยากปรุงอะไรก็ตามไม่ยอมให้คิด สติกับคำบริกรรมให้ติดแนบกันตลอดนี้เป็นเครื่องต้านทาน สังขารที่มันจะออกไม่ให้ออก มีสติกับคำบริกรรม ปิดกั้น ช่องมันไว้ อยู่ตลอดเวลานี้เวลามัน <coughs> หนักแน่นเข้าหนักเข้ามาจริงๆนี่เหมือนอกจะแตกนะคือสังขารมันอยากคิดอยากปรุงดันออกมาดันออกมา สติ กับคำบริกรรมก็ดันกันไว้ดันกันไว้ไม่ให้ออก ที่พูดเหล่านี้ผมได้ผ่านมาแล้วทั้งนั้น ผมจึงไม่สงสัยในการแนะนำสั่งสอนเพื่อนฝูง <coughs> เอาไม่ให้เผลอเลย ตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ให้เผลอนี่ละได้คิดอ่านไตร่ตรองเรื่องราวที่ได้นำมาสอนเป็นที่แก่หมู่เพื่อนนี้เนื่องจากว่าจิตเรานี่เสื่อม เจริญที่แรกก็แน่นหนามั่นคงแต่เราไม่รู้จัก วิธีรักษาเพราะสิ่งไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยเป็น ก็ไม่รู้จักไม่รู้จักวิธีรักษาก็เผลอตัวไปบ้างนอนใจไปบ้างทีนี้จิตเวลาได้เสื่อมเสื่อมหมดเนื้อหมดตัว ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลยทั้งๆที่เวลาเจริญนี่จิตนี่แม้เป็นเพียงสมาธิก็เป็นเหมือน ภูเขาทั้งลูกมันแน่นหนามั่นคง รู้เด่นอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ที่นี่เราไม่รู้จักวิธีรักษา แล้วจะทำอะไรอะไรก็เพราะไม่รู้จักวิธีรักษาว่างั้นเถอะ มันก็ปล่อยตัวได้ปล่อยตัวไว้ เพราะจิตก็เสื่อมพอเสื่อมแล้ว <coughs> พลิกกลับใหม่ไม่ได้เลย พอเริ่มรู้ว่าจิตเข้าสงบได้บ้างไม่ได้บ้างเท่านั้น ก็เร่งใหญ่กันเลยจะแก้กันให้ตกแก้ไม่ตกผลสุดท้ายหมดทั้งตัว เหลือแต่อีตาบัวเท่านั้น นี่เคยเป็นมาแล้วให้ท่านทั้งหลายจำไว้จิตเสื่อมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ <coughs> พระโคสิกัตท่านฆ่าตัวตายเพราะจิตเสื่อม เข้าท่านเรียกว่าฌานฌานก็คือความเพ่งเพ่งก็คือเรื่องสมาธินั่นแหละ <coughs> เสื่อมห้าหน <coughs> หนที่หกทนไม่ไหวแล้ว เลยคว้ามีดโกนมาเฉือนคอตัวเองคือ ความทุกข์นั่นแหละ ฌานเสื่อมสมาธิเสื่อมเมื่อไหร่ <coughs> มันเป็นทุกข์แสนสาหัสนะถ้าผู้ยังไม่เคยได้สมาธิมาก่อน <coughs> เหมือนตาสีตาสาเขาอยู่ตามท้องนาหาอยู่หากินมีเงินติดตัวเก้าบาทสิบบาทเขาอยู่ได้สบายนะ แต่เราที่ <coughs> อุตส่าห์พยายามขวนขวายหาเงินมาได้เป็นล้านล้าน <coughs> แต่ไม่รู้จักวิธีรักษาจับจ่ายใช้สอยไปในเหตุต่างๆที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น จ่ายไปเรื่อยๆสุดท้ายเงินเป็นล้านๆก็ฉิบหายล่มจมลงไป ไม่มีอะไร เหลือแม้จะมีเหลืออยู่ <coughs> ในบ้านในเรือนหรือในธนาคารเป็นหมื่นเป็นแสนบาทจิตใจไม่ได้อยู่กับเงินหมื่นบาทแสนบาทในธนาคารเลย มันวิ่งไปอยู่กับ เงินเป็นล้านๆที่ล่มจมไปด้วยเหตุต่างๆนั่นเสียหมดนี่แหละที่ทำให้เสียใจ นี่ที่ว่าเงินมีตั้งเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ได้เป็นมีความสุขเหมือนตาสีตาสาที่อยู่ในท้องนานั่นเลยนะ เพราะจิต มัน ไปหมุนอยู่กับ เงินที่หายไปเสียไป อยากได้กลับคืนอยากได้กลับคืนอยากได้เท่าไหร่มันก็ไม่ได้ยิ่งเป็นทุกข์มากทุกข์มากทีเดียว นี่แหละจิตที่เจริญแล้วเสื่อม เป็นความทุกข์แสนสาหัสผมได้ผ่านมาแล้วเป็นเวลา หนึ่งปีกับห้าเดือนผมไม่ลืมนะ เจริญ เราพยายามเจริญไป ตั้งสติตั้งและหยุดไม่ถอยแต่ขาดคำบริกรรม ตั้งสติจ่ออยู่กับความรู้ความรู้ แล้วมันเผลอไปได้เผลอไปได้นะ แล้วก็จ่ออยู่ สิบสี่สิบห้าวัน เจริญขึ้น ถึงขั้นแน่นหนามั่นคง อยู่ได้เพียงสองคืนหรือสามคืนเป็นอย่างมาก พยายามดันกันไว้ไม่ให้ลง ทีนี้มันเหมือน กลิ้ง ครก ลงจากจอมปลวกนั่นแหละ ทับหัวเราไปเลย กำลังของ ครกหนักขนาดไหน หัวเราไม่พอทับหัวเราไปนั่น โอ้นี่เสื่อมแล้วเต็มเนื้อเต็มเต็มที่เต็มฐาน แล้วพยายามไป เอากลิ้งครกขึ้นมาอีกนี่แหละคือความเพียรตั้งสติตั้งสติหนุนไป ได้สิบสี่สิบห้าวัน เท่านั้นอยู่ได้เพียงสองสามคืน ห้ามยังไงก็ไม่อยู่ กลิ้งตูมทับหัวเราไปอย่างนี้เป็นเวลา ปีหนึ่งกับห้าเดือน นี่นี่เพื่อให้เป็นคติตัวอย่างแก่ท่านทั้งหลาย ที่ภาวนาแล้วให้รักษาให้ดีอย่าให้เสื่อมได้นะ นี่เป็นตัวอย่างอันดีคิดดูพระโคติกัต ฌานท่านเสื่อมห้าหนหนที่หกคว้ามีดโกนมาเฉือนคอตัวเองเลยอืมนี่เราพูดย่อๆซะก่อน ก็เพราะทนทุกข์ไม่ได้มันทุกข์มากจริงๆเสียดายจิตที่เสื่อมไปแล้วขั้นบำเพ็ญไปก็ขึ้นอย่างว่านะ แล้วเสื่อมลงไปเสียเสื่อมลงไปเสียเสื่อมลงไปทีไร เอากองไฟมาเผาหัวอก หา เวลา ร่มเย็นสบายไม่มีเลย ตลอดเวลานี่ ท่านเป็นเพียงหกห้าหน จิตท่านเสื่อมห้าหนสมาธิเสื่อมหรือว่าฌานเสื่อม ในตำราท่านบอกว่าฌานเสื่อมแต่ฌานกับสมาธิ ฌานก็คือความเพ่งลงเพ่งลงในจุดสมาธินั่นแหละ มันพูดกันมันก็เป็นใบโพธิ์ใช้แทนกันได้อยู่ เพราะ <coughs> ถึงห้าหนหนที่หกนี่ก็ เอามีดโกนมาเฉือนคอแต่ท่านมีนิสัยนะอืม มีนิสัยวาสนา พอมีดเชือดคอเจ้าของ เลือด ก็ฉูดออกมาเท่านั้นล่ะท่านมองดูเลือด ท่านเลยปลง ธรรมสังเวชในนั้นพิจารณาเลือดตัวเอง ขณะนั้นยังไม่ตาย พิจารณาในขณะนั้นเลยบรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมากับกองเลือดของตนนั่นแหละ <coughs> นี่ <coughs> นี่พระโคธิกัต ไอเรานี่นี่ปีหนึ่งกับห้าเดือนเจริญแล้วเสื่อม ใสกันขึ้นไปสิบห้า สิบสี่ สิบห้าวัน แล้วอยู่ได้สองสามคืนเจริญ แล้วเสื่อมลงไปหมดหมดหมดได้ปีกับห้าเดือน <coughs> จึงต้องได้มาพินิจพิจารณาอีกดีอย่างหนึ่งคือจิตใจไม่ถอย บึกบืนอยู่เช่นนั้น แล้วก็มาพิจารณาทบทวนหาเหตุหาผล เราทำความภาคเพียรนี้สิบสี่ สิบห้าวันแต่ละครั้งนี้ครั้งนี้แทบเป็นแทบตาย ครั้นขึ้นไปได้รับความสงบเย็นเพียงสามคืนสองสามคืนเท่านั้นแล้วเอาไฟเผาลงไป ตั้งแต่ นั่นแหละจอมปลวกนั่นแหละครก กิ้งลงจอมปลวกทะลุถึงที่ นี่เป็นเพราะเหตุไรนะ <coughs> เราก็ทำมานี่เป็นเวลานานแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรเลย นี่อาจจะเป็นเพราะ เราไม่ได้ใช้คำบริกรรมติดกับใจของเราก็ได้ เป็นแต่เพียงกำหนดสติลงที่จิต มีเวลาเผลอได้เป็นความพินิจพิจารณาใคร่ครวญ นี้ก็ลงใจเลยทีนี้เอาละ คราวนี้จะเอาคำบริกรรมติดกับจิต แล้วสติติดแนบเข้าไปไม่ยอมให้เผลอ <coughs> เอามันจะเจริญไปยังไงให้เจริญ จะเสื่อมไปไหนให้เสื่อมเราไม่เป็นอารมณ์กับความเสื่อมและความเจริญของใจ แต่เราจะสนใจกับคำว่า คำบริกรรมแต่เราชอบคำบริกรรมคือพุทโธ เราจะ เอาคำบริกรรมติดคำบริกรรมกับสติ เนี่ยสติติดแนบกับคำบริกรรมคำบริกรรมติดแนบกับใจนี้โดยถ่ายเดียวโดยไม่ให้เผลอเอา มันจะเสื่อมไปทางไหนให้รู้เขานี่แหละว่า พิจารณาทบทวนลงไปเรียบร้อยลงกันละที่นี่ เป็นอันว่าเราจะต้องบริกรรม มีคำบริกรรมติดกับใจของเรา และมีสติ ติดแนบอยู่กับใจไม่ยอมให้เผลอไม่กำหนดวันคืนปีเดือน จนกว่าว่าเหตุการณ์มันจะคลี่คลายออกแบบไหนควรเผลอแบบไหนไม่เผลอแบบไหนนั่นแหละเราจะปฏิบัติตามเหตุการณ์นี้ต่อไป แต่ในระยะนี้จะไม่สติเผลอเป็นอันขาด ในระยะที่ตั้งรากตั้งฐานเบื้องต้นจนกว่าจะเห็นผลของการบริกรรมด้วยสตินี้อย่างชัดเจนชัดเจนแล้วการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อยพิจารณาตามเหตุการณ์ ทีนี้ลงใจเอาละทีนี้ เราจะเอาคำบริกรรมคือพุทโธพุทโธนี่ติดกับใจ จะไม่ยอมให้เผลอด้วยสติของเราตั้ง เพราะนี่แต่นิสัยเรา เราพูดได้ชัดเจนเลยว่านิสัยนี่จริงจังมากนะ พอลงตัวแล้วเช่นนี้ก็ลงละที่นี่ เหมือนกับว่านักมวยจะต่อยกัน พอระฆังดังเป่งเท่านั้นนักมวยก็ซัดกันเลยอันนี้ลงใจเรียบร้อยแล้วเอาละที่นี่นะ จะเผลอไปไม่ได้แล้วนะจิต คำบริกรรมคือพุทโธติดปั๊บสติติดปั๊บเลยที่นี่ไม่ยอมเผลอไปไหนเลย ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่ให้เผลอเลยแม้ขณะเดียวไม่ยอมให้เผลอทุกข์มากไหม เรื่องทุกข์มากที่สุดคือบังคับจิต ด้วยสติ นี่แหละคือการประกอบความเพียรด้วยการบังคับบัญชาจริงๆ ไม่ยอมให้เผลอเลย เอาทั้งวัน อยู่อย่างนั้น วันแรกนี้เหมือนอกจะแตกเนี่ยที่ได้พูดให้ฟังชัดเจนว่า สังขารคือความคิดความปรุงออกจาก อันนั้นล่ะที่ว่าเป็นสมุทัยออกจากอวิชชา อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาหนุนใจออกมาหนุนสังขารออกมาให้คิดในปรุง ทางสังขารก็อยากคิดอยากปรุง ทางคำบริกรรมก็บริกรรมไม่ถอยสติก็ติดแนบไม่ยอมให้เผลอ ทางนั้นก็ดันขึ้นมาอยากคิดอยากปรุงทางนี้ก็บังคับกันไว้เหมือนกับว่ามีช่องเดียว ช่องนี้แต่ก่อน สังขารมันเคยเกิดมันเคยออกช่องนี้ช่องนี้คราวนี้เอา ธรรมะคือพุทโธไปอุดช่องสติ ตีกาเข้าไปนั่นเลยไม่ยอมให้ออกเอาสติธรรมกับคำบริกรรมปิดช่องที่ สังขารเคยเกิดขึ้นมาเคยปรุงขึ้นมาตลอด ทั้งวัน วันนั้นเหมือนอกจะแตกนะ นี่ชัดใจเจนมากเพราะเจ้าของทำเองคือมันดันมันอยากคิดอยากปรุงดันเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้คิด ให้มีแต่คำ คำปรุงความปรุงก็คือ เป็นความปรุงได้แก่งานของธรรมไปเสียคือพุทโธพุทโธเรียกว่างานของธรรม ความคิดความปรุง ของกิเลสสมุทัยเป็นเรื่องของมันไปล้วนๆความคิดปรุงทางด้านธรรมะก็ได้แก่ พุทโธปิดช่องสติติดแนบอยู่นั้น วันแรกเหมือนอกจะแตกหรือไม่ยอมให้คิดไปเลยเนี่ยเอากันถึงขนาดนั้นนะไม่ยอมให้คิดออกมาได้เลยมีแต่คำบริกรรมกับสติติดกันตลอดวันนั้นยอมรับว่าเหมือนอกจะแตกแต่ไม่ยอมเผลอ จนกระทั่ง หลับตื่นขึ้นมาซัดกันอีกแบบเดียวกันเอง พอวันที่สองรู้สึกว่าค่อยเบาลงหน่อยความคิดความปรุงไม่รุนแรงเหมือนอย่างวันแรก วันที่สามนี่ไม่เผลอทั้งนั้นนะเนี่ยไม่เผลอเลยไม่ยอมให้เผลอเลย วันที่สามลงไปค่อยเบาลงเบาลงความคิดความปรุงที่ดันออกมาเพื่อจะคิดจะปรุงตามความเคยชินของมันและแก่สังขารสมุทัย แล้วค่อยเบาลงทั้งนี้ก็หนักเข้าเรื่อย เห็นว่าได้ผล เอาเบาลงเบาลงจิตค่อยมีความสงบเย็นเย็นเข้าไปเย็นเข้าไปสติแนบแน่นอยู่ตลอดเวลาพุทโธ ติดกับนั้นจนกระทั่ง จิตมีความสงบเย็นลงไปเย็นลงไปทีนี้พอถึงที่ ของจิตที่จะปลงวางได้แล้วเป็นระยะระยะจิตก็สงบเข้าไปนั่น บริกรรมพุทโธพุทโธติดตามไปเลยไปถึงขั้นที่จิตเข้าสู่ความสงบแล้ว บริกรรมพุทโธไม่ได้เลยหมด ปรุงพุทโธปรุงอะไรก็ไม่ออกเลยนี่เรียกว่าจิตเข้าสู่ความสงบแล้ว ทีแรกเราก็ชักงงเหมือนกันถึงงงก็ไม่ยอมให้เผลอ เฮ้ยทำไมเรา บริกรรมคำพุทโธพุทโธมาขนาดนี้แล้วทำทำไมวันนี้อ่ะ ทำไมจึงบริกรรมไม่ออก นึกบริกรรมยังไงก็ไม่ปรากฏ อะไรทำยังไงที่นี่ ก็ตัดสินกันในขณะนั้นเลย เอาบริกรรมไม่ได้ก็ไม่ต้องบริกรรม ให้สติจับอยู่กับจิตที่ละเอียดสุดเวลานั้นมันจิตที่พักตัว ให้จับสติเอาสติจับไว้ตรงนั้น แทนคำว่าพุทโธพุทโธ จ่ออยู่นั่นนี่พอได้จังหวะแล้ว จิตก็ค่อยคลี่คลายออกมาเดี๋ยวมันถอนออกมาเหมือนเด็กตื่นนอน พอคลี่คลายออกมา แล้วพอระลึก คำบริกรรมได้แล้วก็เอาคำบริกรรม เข้าไปปั๊บปรากฏปรากฏกับบริกรรมต่อเลย เอา นั่นจิตที่สงบนานอยู่นะ ปรุงไม่ได้เลยนี่เรียกว่าสงบแล้วนั่น ผลแห่งการไม่เผลอสติ ด้วยคำบริกรรมภาวนา ในเบื้องต้นที่เราภาวนาซึ่งยังไม่ได้หลักได้ฐานจำให้ดี นักปฏิบัติทั้งหลาย นี่ได้เป็นพยานเป็นอย่างดีแล้ว <coughs> พอจากนั้นมาก็ พอบริกรรมไปเรื่อยๆไม่ถอยนะเผลอไม่ให้เผลอเลย <coughs> จนกว่าเหตุผลกลไกที่จะควรเผลอได้เมื่อไหร่มันก็จะเป็นไปเองแต่ระยะนี้จะเผลอไปไม่ได้มีแต่ไม่เผลอไม่เผลอตลอดเลย นี่จิตก็ค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วก็ลงสงบอย่างว่านั่นแหละพอเข้าสู่ความสงบบริกรรมพุทโธไม่ได้เลยเอาไม่ได้ก็อยู่นั้นปฏิบัติตามเดิมที่เคยปฏิบัติมาแล้วเรื่อยเรื่อยจิตก็ค่อยก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไป แน่นหนามั่นคงขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย ทีนี้พอถึงขั้นที่ว่าเคยเคยเสื่อมเคยเสื่อม ถึงนี่แล้วเอา <coughs> อยากเสื่อมให้เสื่อมไป เคยความเสื่อมความเจริญนี่เราได้รับกองทุกข์จากมันพอแล้วถึงจะไม่ให้เสื่อมเท่าไหร่มันก็เสื่อมต่อหน้าต่อตาอยากเจริญเท่าไหร่มันก็ไม่เจริญคราวนี้ปล่อยทั้งความเสื่อมความเจริญแต่คำว่าพุทโธเป็นคำบริกรรมกับสตินี้จะไม่ยอมปล่อย เอาอย่างนั้นตลอดแล้วต่อไปมันเข้าสู่ความละเอียดแล้วก็หยุดนิ่งเหมือนกัน บริกรรมไม่ออกเป็นลำดับลำดาไปที่จิตละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น แล้วควรที่จะเสื่อมไม่เสื่อม ไม่เสื่อมกันหนุนกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยจึงแน่ใจว่าจิตนี้ขาดคำบริกรรมและขาดสติสติเผลอไปในระยะใดระยะหนึ่งจนได้จิตของเราจึงเสื่อมได้ตั้งปีหนึ่งกับห้าเดือน คราวนี้ไม่เสื่อม มันแน่ใจเข้าไปแล้วเนี่ย แน่หนามั่นคงขึ้นเป็นระดับเรื่องสติหนุนตลอด จนกระทั่งจิต <coughs> เข้า <coughs> เข้าสู่สมาธิแน่นหนามั่นคงปึงปึงเลยที่นี่ ปึงก็ไม่ถอยเพราะมันเข็ดหลาบพอแล้วนี่ถ้าว่าจิตของเราเสื่อมแล้วนี้เราต้องตายนั่นมันก็วิ่งใส่พระโคติกัตสิเพราะเข็ดหลาบเหลือประมาณเรื่องแบกกองทุกข์เวลาจิตเสื่อมนี่ทุกข์มากที่สุดนะ อืมอย่างที่เคยพูดให้ฟังเขามีเงินมีทอง เอ่อช่วง ชาวไร่ชาวนามีเก้าบาทสิบบาทเขาไม่ได้ทุกข์นะเศรษฐีที่ล่มจมด้วยเหตุ การใดอันใดอันหนึ่งเท่านั้น แล้วเงินแม้จะเหลืออยู่ใน คลังหรือในบ้านเป็นแสนแสนก็ไม่มีความหมายอันนี้ก็เหมือนกันจิตของเรา ไม่มีความหมายทั้งนั้นเป็นทุกข์มากที่สุดจิตเสื่อมทุกข์มากที่สุดผมไม่ลืมเลยเพราะฉะนั้นพอก้าวขึ้นคราวนี้แล้ว <coughs> ผูกขาดกันเลยเจ้าว่าอ้าวถ้าจิตเรายังเสื่อมคราวนี้แล้วเราต้องตายเป็นอื่นไปไม่ได้เราทนทุกข์กับ ความเสื่อมเจริญของจิตนี้มาเป็นเวลานานแล้วคราวนี้จะเสื่อมไม่ได้ตั้งหลักได้แล้วทีนี้ ยิ่งหมุนจี้จี้เลยเข็ดหลาบ หมุนกันเข้าหมุนกันเข้านี่แหละการตั้งใจเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็มันก็เป็นเรื่องพิเศษไปฟาดจะนั่งหามรุ่งหามค่ำไปเลยนะ ตลอดรุ่งตลอดรุ่งตั้งแต่ยังไม่มืดบางคืนจนกระทั่งสว่างเป็นวันใหม่ขึ้นมา เก้าคืนสิบคืนแต่แต่ไม่ได้ติดกันทุกคืนเว้นสองคืนบ้างสามคืนบ้างเอาจิตจนสง่างามขึ้นแล้วออกอุทานในตัวเองว่าทีนี้จิตไม่เสื่อม ไม่เสื่อมแล้วเห็นของอัศจรรย์แล้วนี่ถึงไม่เสื่อมก็ ก็ไม่นอนใจ บังคับกันอยู่ตลอดเวลานี่แหละ เรื่องการเอาจริงเอาจังเป็นอย่างนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจำเอา นี่จริงจริงๆนะเช่นว่าว่า ตั้งสติอย่างนี้ก็บอกว่าเอานะที่นี่ว่าเหมือนกับว่าระฆังดังเป่งนั่นแหละฟัดกันแล้วนะไม่ยอมไม่เผลอเลย เอาจริงเอาจังก็ได้ผลเป็นที่พอใจขึ้นมาดังที่มาเล่าให้ฟังนี่ เรื่องสติเอาเรื่องกิเลสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ ถ้ามีอุบายวิธีการ ปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทำไม่ได้ นี่แหละให้สติเป็นสำคัญนะ การตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสำคัญ แล้วจิตมี สมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผลอไม่ได้นะ จิตมีความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์ แต่ก่อนมันหิวโหยอยากคิดนั่นคิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์ เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ใดมุมใดก็ตาม มันทะเลถลายไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสีย มันไม่ได้ทำงานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทำงานอะไรมันก็ทำทำไปตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ นำจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญา